เสาดอกเหมยเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาวชิราลงกรณ และการแสดงมังกรเบิกฟ้า เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล ใต้ร่มบรมโพธิสมภารได้ ณ บัดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของเราด้วยค่ะ
ครับกับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะครับ แล้วตอนนี้การแสดงของทีมงานเราได้พร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจกันหน่อยครับ นี่ครับการแสดงชุดนี้ ได้ถ้วยพระราชทานครับโอ้โห จากจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกเหมย นี่ครับเอากับกิริยาของพญาราชสีห์วันนี้ครับได้รับภารกิจตามหาดอกไม้มงคล นะครับนี่ครับโอ้โหพญาราชสีห์สีทองตัวนี้ นำความเป็นสิริมงคล เอาละครับจับตาดูดีๆครับกับการกระโดดเสาดอกเหมยการแสดงชุดนี้ เขาได้แชมป์มาถึงสามแชมป์ในหนึ่งปีเอาละครับการจดจดจ้องจ้องของพญาราชสีห์กับเดินทางขึ้นภูผาหาดอกไม้มงคล เอาละพญาราชสีห์เดินทางขึ้นภูผาเอาละจะทำอย่างไรโอ้โห นี่ยังไม่พอ ยังไม่พอไปแล้วโอ้โห นี่ครับถอยหลังสองเก้านี่ครับยังไม่พอจับตาดูกันดีดีไปแล้ว โอ้โห ขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ โอ้โห นี่ครับการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษามหาวชิราลงกรณ นี่ครับการแสดงชุดนี้จัดแสดงถวายอย่างสมเกียรติ นี่ครับการแสดงความสวยงาม ความโชคดีความร่ำรวยของพญาราชสีห์ นี่ครับดูครับว่าพญาสิงโตทองตัวนี้มีภารกิจตามหาดอกไม้มงคลพันปี นะครับคำอวยพรของพญาราชสีห์นั้นเมื่อพบกับดอกไม้มงคลพันปีวันนี้เขาจะมาอวยพร พ่อแม่พี่น้องกันอย่างไร นี่ครับอากับกิริยาของพญาราชสีห์ นี่ครับเดินทางขึ้นภูผา ได้รับคำบัญชาจากสูงสวรรค์ วันนี้ให้มาตามหาดอกไม้มงคลพันปี เอาละครับเรามาดูกันครับว่าพญาสิงโตทองตัวนี้จะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า เอาละครับหันหลังกลับมากล้ากล้ากลัวกลัวจะเดินทางหรือจะไปยังไงกันต่อกับการเดินทางครั้งนี้เอาแล้วตัดสินใจเดินทางกันต่อแล้วพญาราชสีห์โอ้โห นี่ครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจะทำยังไงเดินทางไปไปจนสุดหน้าผาขอเสียงตบมือดังๆครับโอ้โห นี่ครับการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกไม้ นี่ครับพญาราชสีห์เดินทางมาถึงสุดหน้าผา แต่ก็ยังไม่พบกับดอกไม้มงคลพันปีเอาละครับเรามาดูกันครับว่าพญาราชสีห์วันนี้จะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า โอ้โหดูเอาแล้ว วันนี้จะเจออุปสรรคอะไรเอ้าพบกับอสรพิษตัวใหญ่ๆมองไปทางซ้ายพบกับอสรพิษความสั่นกล้ากลัวกลัวเอาแล้วว่าจะทำยังไงจะทำยังไงความสั่นความกลัวของพญาราชสีห์ เอาแล้วโอ้โหเดินทางมาอสรพิษเทียบเทียบโอ้โหนี่ครับอสรพิษ จมลงบนฝ่าเท้าของพญาราชสีห์ ยังไม่สะใจ ฟาดไปอีกหนึ่งที ว่าจะตายหรือยังนี่ครับเป็นการ ฝ่าฟันอุปสรรคของพญาราชสีห์ นี่ครับอสรพิษได้สยบลงไปแล้ว เฮ้ย ความเหนื่อยเหนื่อยของพญาราชสีห์ เดินทางไกลมาหนึ่งพันลี้ เพื่อตามหาดอกไม้มงคลพันปี เอ๊ะ วันนี้เราจะเจอดอกไม้มงคลหรือเปล่า เอาละครับเรามาดูครับว่า พญาราชสีห์จะทำยังไง นี่ครับการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกไม้ครับ ดีกรีของเขาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนคร ถ้วยพระราชทานครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมและถ้วยแชมป์นานาชาติจากจังหวัดปัตตานีและแชมป์ล่าสุดจากจังหวัดสุไหงโกลกครับ นี่ครับหนึ่งปีในสามถ้วยครับสำหรับทีมงานนี้เอาละครับเรามาดู เอาละครับเดินทางลงไปข้ามดอกไม้มงคลพันปีโอ้โห ดูครับว่าจะทำยังไง เอาละครับและข้ามดอกไม้มงคลมาแล้วโอ้โหและเขาขายดอกไม้มงคลนั้นเป็นเสมือนว่าเป็นการคลายทุกข์คลายโศกคลายโรคคลายภัยคลายเสนียดจังไรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะพบแต่ความสุขความเจริญขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ โอ้โหจับตาดูท่าต่อไปนี้ เอาละครับภูผาแวกล่างโอ้โห ขาดออกเป็นสองท่อน โอ้โห นี่ครับเกิดทางเข้าถึงสองเมตรกันเลยทีเดียวขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับกับการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกไม้เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษามหาวชิราลงกรณ์ นี่ครับการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกไม้เอาละครับและชุดต่อไป เรามาชมการแสดงมังกรบก